มาโน่คงจะคิดถึงหัวอกโค้ชโย่งแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
ว่าอ๋อคุมทีมแบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้ว
ไม่ได้ซ้อมคุมทีมแบบไม่ได้อุ่นเครื่องมันเป็นยังไงก็น่าจะรู้แล้ววันนี้อยากดูเรื่องระบบก่อนว่ามาโน่กับซีเกมเนี่ย
อา ครับ
มาสไตล์ไหน มีโอกาสที่จะเล่นหลังสามนะในมุมผม
อืม
มาร่วมส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทย ในการแข่งขันซีเกมส์ 2021 และอาเซียนพาราเกมส์ 2022 ไปด้วยกัน
ทีมงานมีใช่ไหมล่ะเอาทีมงานเลยเอาของทีมงานเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีทีมงานบอกแล้วไม่มี
อ้าว อะไรวะ
มีอะไรหรอกไม่มีมีแค่ภาพอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
เปิ ดมาซะยิ่งใหญ่เลย
เปิดเสียเท่เลย เออ ประตูเนี่ยชัดเจน
จริงๆ ครับ
กวินอา
ใช่
แน่นอน ประตูกวินแน่นอนครับไม่น่าจะพลิกโผยกเว้นตรวจโควิดแล้วเป็นบวกก็จบ
คือถ้าหายไปตัวหลักๆหายไปนี่ก็ตีไว้เลยว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องโควิดถูกไหม
อืม อืมใช่
กวินมือหนึ่งนะฮะ
ครับ
กองหลังเนี่ยเอาอันดับแรกก่อนว่าเล่นระบบไหนก่อน อันดับแรก
เออ
คือใจผมนะผมอันนี้ไม่รู้นะผมเดานะว่าไม่แน่อาจจะได้เห็นหลังสามนะมาโน่เนี่ยอันนี้พูดแบบไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะแต่พูดจาก
คือ
การวิเคราะห์ตัวที่มีในทีมชุดนี้
อา ที่เขาเอา squad ไปอะนะเพราะหลังมันน้อย วิงด้านข้างมันน้อย
เพราะว่าถ้าเอาแบบ แบ็คธรรมชาติเนี่ยมีแค่2ตัวนะ แบ็คขวาคือนาคินแบ็คซ้ายคือจตุรพัฒน์
ครับ อืม
ที่เป็นแบ็คแบบ
ใช่
แบ็คธรรมชาติเลยฟูลแบ็คเลยเนี่ยมีแค่2 คนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในทัวร์นาเมนต์ที่แบบโอ้โหเล่นบอลแบบติดกันอย่างเงี้ยผมเลยแอบเดาแบบ
อาๆ ใช่ครับ อืม ครับ
ว่า น่าจะได้เห็นหลังสามหรือเปล่าเพราะว่าเซนเตอร์เองมันก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะถูกไหม โจนาธานเข็มดี
อืม ครับ
อนุศักดิ์ใจเพชรนะครับตัวอย่าง
ครับ
ชนภัทรบัวพันธ์อันนี้ตัว U19 ที่ขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า
อืม อืม
วีระเทพเนี่ยก็เล่นได้เผลอๆคุณใช้เซนเตอร์อยู่2ตัวคุณเอาวีระเทพไปปั้นตรงกลาง
อืม
เนาะหมายถึงว่าเป็นตัวปั้นในตำแหน่งมิดเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้ว
อืม อืม
ไอ้ด้านข้างเนี่ยถ้าเอาใช้วิงเนี่ยมันได้ใช้ได้หมดเลยนะ ถูกไหมตัวอย่างเมธีก็เล่นได้ใช่ไหม
ใช่
ตัวอย่าง พวก เจ้า จักริดพลพลก็เล่นได้ใช่ไหมถ้ามันเป็นวิงอ่ะ
อืม อืม
ก็กรวิทยาสาอะไรเงี้ยก็เล่นได้หมดเลย
อิรฟานยังขยับไปได้เลย
แพทริก
อืม
กุตตามสั้นอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
เล่นได้หมดเพราะฉะนั้นผมเลยแอบเดาว่า อาจจะได้เห็นหลังสามหรือเปล่า
อืม
กับทีมชุดนี้นะอันนี้เดาคือถ้าสมมุติว่าเป็น
อืม
back four เนี่ยคุณเดาง่ายเลยแบ็กซ้ายแบ็กขวามันมีอยู่2ตัวอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหม
ครับ
ส่วนเซนเตอร์ตัวเบอร์1 <laughs> ถ้าจริงๆอ่ะเซนเตอร์อาชีพจริงๆอ่ะมีอยู่ 2-3 ตัวนั้นนะ
ครับ
ถูกไหม
อืม
โจนาธานอนุศักดิ์แล้วก็
โจนาธานแหละอา
ชนภัทรคือชนภัทรเนี่ย
อืม
ผมค่อนข้างชอบนะจากU23 ชิงแชมป์อาเซียนที่เขาแบกอายุไปอ่ะคือเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีเชิงบอลที่ดีแต่คราวนี้เขาไปเนี่ยเขาแบกอายุค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม อืม
ก็ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยก็อาจ จะรอโอกาสจากมานั่งไปก่อนไหมให้รุ่นพี่เล่นไปก่อนหรือเปล่าใช่ไหมส่วนโจนาธานเข็มดีเนี่ยก็ได้ร่วมซ้อมกับมาโน่มาแล้วในซูซูกิครับแต่เพียงแค่ว่ายังไม่เคยได้ใช้งาน
อืม ครับ อืม
แต่ในรุ่นของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นตัวเลือกแรกๆอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่า back four นะผมเชื่อว่าขวานาคินซ้ายจตุรพัฒน์เซนเตอร์ก็คงจะเป็นโจนาธานกับอนุศักดิ์
อาไม่หนี อืม
แต่ถ้าเป็นหลังสามนะผมว่า อนุศักดิ์ โจนาธานเป็นตัวชน 2ตัวแล้วก็ใช้
โจนาธาน อืม
เจ้าเตอร์วีระเทพ
วีรเทพ อืม
ผมว่าเหลี่ยมนี้ก็จะมีโอกาสได้เห็น
มีโอกาสมีโอกาสเพราะจังหวะบิ้วขึ้นไปก็เอาวีรเทพดันขึ้นมาช่วยเซตบอลตรงมิดฟิลด์
ใช่ อืม
เหลือด้านข้างสองคนก็โยกไปด้วยความที่ด้วยคลาสของวีรเทพด้วยความนิ่งของเขาในการออกบอลเนี่ยมันเหมาะกับการเป็นตัวบิวอัพตัวแรกให้กับทีมตัวนิ่งๆ
อืม ครับ มีโอกาสได้เห็น
ใช่
ส่วนตรงกลางอ่ะ โอ้โห
โอ้ตรงกลางอิราฟานไหมตรงกลางถ้าเกิดว่าหลังสี่อ่ะอิราฟานน่าจะคู่วีรเทพปะ
ตรง อิราฟานกับ ก็มีโอกาสหรือแม้กระทั่งวิลเลียมผมก็ว่าวิลเลียมเองก็โอเคนะ
อืม
ในเชิงของการที่เป็นมิดฟิลด์ที่มันก็
อืม
เขาเรียกว่าครบเครื่องอ่ะ คือเล่นรับก็ได้คุณเป็นตัว
อ่า
box to box ก็ได้อะไรเงี้ยในมุมผมวิลเลียมก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ส่วนตัวรุกก็คงจะใช้ ยิมแหละ ใช่ไหมถ้าเป็นมาโน่ก็ประมาณ
ครับ
4-3-3 สมมุตินะ
อืม
ยิมก็เป็นตัวรุกไป
อืม
โอ้ส่วนตัวด้านบนนี่เยอะเลยนะใช่ไหม
โอ้ด้านบนนี่คือหยิบจับเลือกใช้สบาย
เอกนิษฐ์ก็มีกรวิทย์ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ตัวอย่างเบนจามินเดวิส
อืม
ก็สามารถเล่นได้แต่เพียงแค่ว่า เบนจามินเองถ้าตามตำแหน่งแล้วเขาเหมือนไม่ใช่ปีกอาชีพอ่ะเขาเหมือนเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรุกอ่ะแต่ตอนนี้พอมียิมมาเนี่ยอาจจะต้องขยับขึ้นไปเล่นด้านบนหน่อยใช่ไหม
อืม ใช่ อืม
จากกิจก็มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวบนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ อืม
อย่างแพทริกกุสตาฟสันเนี่ยพอมาดูจาก ดูไบคัพแล้วอ่ะ ผมมองว่าเขาเหมือนกับ อาจจะยังไม่ดีพอที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้าอ่ะ
อืม
ด้วยโอกาสที่มีแล้วค่อนข้างเปลือง
แต่ผมชอบเขานะ อืมแต่ผมชอบเขาผมชอบเขา
ใช่คือผมว่า ติดอย่างเดียวในเรื่องของแพทริกคือ
ใช้โอกาสเปลือง
จังหวะจบสกอร์นั่นแหละคือประเด็นของแพทริกเพราะว่า
อืม แต่เขาเคลื่อนที่ดีมากอืม
ถ้าเล่นตัวข้างอ่ะ ถ้าเป็นตัวข้างอ่ะไปกับบอลได้แข็งแรงแข็งแกร่งอะไรเงี้ย
อา
ผมว่าเขาก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าก็ธีรศักดิ์เผยพิมายก็โอเคนะ
อืม อืม
ในตำแหน่งหน้าเป้าอะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นไปได้หรือมาโน่อาจจะใช้ ทางด้านของกูตัฟสันเข้าไปชนก่อน
อืม
ถ้าจะต้องการแรงปะทะหน่อยก็จะจิ้มไปที่กูตัฟสัน
ครับ
แล้วก็ค่อยสลับสับเปลี่ยนกันเป็นไปได้
ผมว่าตัวเลือกในแดนหน้ามันค่อนข้างเยอะอยู่ที่ว่าวิธีการมากกว่า
อืม
ว่า
ใช่ครับ
จะเล่นในแนวทางไหนอะไรยังไงนะครับผมว่า
อืม
วันนี้อยากดูเรื่องระบบก่อนว่ามาโน่กับซีเกมเนี่ย
ครับ
มาสไตล์ไหน นะซึ่งเอาจริงอ่ะผมมองว่า
อืม
มีโอกาสที่จะเล่นหลังสามนะในมุมผม
อืม
ไม่รู้นะอันนี้ยังไม่ได้
แต่ด้วยความที่ มันอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับที่ มาโน่เองเคยคุมทีม ทีมชาติไทยลุย
อืม
AFF มาแล้ว
อืมอืม
ทำให้รู้แล้วว่าเวลาเราเล่นกับฟุตบอลอาเซียนเนี่ย ทีมชาติไทยต้องเล่นแบบไหน
ครับ
อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ทำให้มาโน่รู้ว่า
อืม
เล่นในฟุตบอลซีเกมเนี่ยไทยไม่ต้องมาเล่นแบบระมัดระวังมากจนเกินไปอยู่แล้วคุณควรจะหาจังหวะเข้าทำที่มันหลากหลายด้วยความที่เราจำเป็นจะต้องเดินหน้าใส่ทุกทีมและทุกทีม เน้นเกมรับใส่เราซะส่วนใหญ่มันอาจจะเข้ากับรูปแบบที่มาโน่ ถนัดก็ได้ในการบิวฟุตบอลเกมบุกมากกว่า
อืม คือผมว่า งานของมาโน่มันจะยากขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่าAFF เนี่ยมันเป็นทีมชุดใหญ่ไงแล้วมันเป็นชุดใหญ่ที่
อืม
ฟูลทีมด้วย
อา
หมายถึงว่าโอ้ตัวหลักๆมากันครบอะไรเงี้ยเจชนาทิพย์อุ้มธีรทรมุ้ยธีรศิลป์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ความแตกต่างของทีมชุดใหญ่กับทีมชุดเยาวชนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของตัวผู้เล่นความเป็นมืออาชีพของตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ
ต้องยอมรับว่าซูซูกิคัพเนี่ยโอ้โหทีมเราค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเป็นชุดที่ดีมากๆเลยแต่คราวนี้ในซีเกมเนี่ย
อา
พอมันเป็นระดับเยาวชนเนี่ยแน่นอนแหละเรื่องของความพร้อมในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่าง
ความห่างอืม อืม
นั่นคือ1ประเด็น2คือสิ่งที่น่าห่วงสำหรับมาโน่คือก็อย่างที่บอกครับกับทัวร์นาเมนต์แบบนี้มาโน่ก็ยังไม่เคยสัมผัสอ่ะนะฮะแล้วก็น่าจะเจออีกปัญหาอีก108แหละหน้าข้างหน้าเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ ในส่วนของ บอลเด็กเนี่ยนะครับถ้าเราตีว่าเป็นบอลเด็กอะเนาะผมว่า
ครับ
มันยังไม่ได้ห่างกันมาก บอลเด็กอ่ะมันไม่ได้ห่างกันมากเลยคือมันก็เหมือนกับโอเคเราอาจจะเป็นทีมระดับทีมชาติไทยมีตัวเลือกพอเยอะพอสมควรแต่พอมันลงไปในสู่ทัวร์นาเมนต์แล้วอ่ะผมว่ามันก็ยัง ข้อผิดพลาดอ่ะมันจะเกิดขึ้นเยอะสำหรับฟุตบอลเด็กนะแล้วมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในหลายๆเกมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายแหละอยู่แล้วอะครับแต่เพียงแค่ว่า
อืม อืม
ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งโดยเฉพาะโปรแกรมที่มันเจอทีมหนักก่อนอย่างมาเลจากสิงคโปร์แล้วก็ค่อยต่อเนื่องไปเนี่ย คิดในแง่ดีก็คือถ้าสมมุติว่าเราผ่าน2เกมแรกได้ผมเชื่อว่ามันก็จะตั้งตัวได้
ครับ อืม
ก็หวังไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นนะให้มันเป็นทรงที่แบบ เริ่มต้นได้ดีเพื่อที่จะ เดินหน้าได้ต่อ
อืม
มันก็ได้อย่างเสียอย่างคุณทศคือถ้าสมมุติว่าเจอทีมที่เบากว่านี้เราก็จะได้ค่อยๆ
ใช่ๆ
step เริ่มเหมือนมาโน่เจอในซูซูกิครับอ่ะถูกไหม
ค่อยๆอา ค่อยๆหาทรงไปเรื่อยๆ อืม
ช่วงซูซูกิครับนี่คือเจอทีมเบาก่อนก็ค่อยๆหาทีมใหญ่แต่มันก็อย่างว่าแหละโปรแกรมมันก็
ครับ อืม
รอบนี้มันกลับกัน ก็หวังว่า จะให้ ได้อย่างเป้าหมายที่วางไว้นะฮะ
อืม แน่นอนว่าเป้าของเราก็คือการจบแชมป์กลุ่มไว้ก่อน มองเป้าใกล้ๆในเรื่องของรอบแรกก็คือ
ครับ
มันต้องแชมป์กลุ่มเพราะว่ามันค่อนข้างจะอย่างที่เราบอกไปตอนต้นไลฟ์นะครับว่าเวียดนามชนะอินโดนีเซียซึ่งเป็นคู่แข่งในกลุ่มของเขาไปแล้ว
อืม
ชนะไปแล้วทำให้โอกาสที่เวียดนามจะมาตามนัดนั่นคือจบอันดับที่1ในกลุ่ม A นะมีสูงเพราะฉะนั้น
อืม
ไทยเอง ถ้าจบอันดับที่2ในกลุ่ม B ก็เท่ากับว่าจะต้องไปชนกับเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ เราเองก็จำเป็นอย่างยิ่งที่
ครับ
จะต้องจบอันดับที่1เพราะฉะนั้นเกมนี้อย่างน้อยคุณต้องไม่จับพลัดจับผลูถึงขั้นแพ้เสมอยังคุยกันต่อได้ ยังวัดกันต่อได้เรื่องของลูกได้เสียต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้เผลอสะดุดขึ้นมาเนี่ย โอ้เหนื่อย นี่คุณเพียนายบอกว่าคุณมดหล่อจังเลยครับ
ก็ ขอบคุณครับ
ครับ <chuckles>
พูดจริงพูดเล่น
เออ
<laughs> พูดจริงพูดเล่นนะเนี่ยโทษที
เออ ตอนนี้คุณมดเนี่ยบ้านน้ำกำลังจะเข้าแล้วนะฮะเสียงดังมากเลย
ครับโอ้ ตกหนักมากนะ
ตกหนักเออตกหนักจริงตกหนักจริงที่ไหนฝนตกบ้างบอกเราหน่อยคุณผู้ชมเวียดนามตกไหมคิดว่า
ได้ยินเสียงป่ะ เออ โอ้โห ผม ไม่แน่นะ
ใคร ใครเวียดนามไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอฝนหรือเปล่านะจริงๆผมมีเพื่อนอยู่เวียดนามไม่ได้ถามว่าเฮ้ยสภาพอากาศเขาเป็นยังไงบ้าง
เออ
วันนี้
โอ้โหแล้ว ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาตาย
อืม
แต่ละดอกคือโอเคถ้าพูดถึง มาเลเซียเนี่ยก็
ครับ
เจอบ่อยมากนะหลังๆนี่เจอบ่อยมากไอ้รุ่นU23
อืม
เนี่ย
ครับ
ถ้าจำกันได้ก็คือชุด ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกใช่ไหม
อืม
ที่มองโกเลีย
อืม
ก็เจอ ไอ้U23 ชิงแชมป์อาเซียนก็เจอ
ครับ
คือมันเป็นช่วงเวลาที่เรา เจอกับมาเลบ่อยมาก
อา
ถามว่ามาเลแข็งมากขนาดไหนไหมผมเชื่อว่ามาเลเองก็ยังไม่ คือมันเป็นยุคของการสร้างโครงสร้างของเขาด้วยนะผมว่า
ครับ
เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของโค้ชอยู่บ้างแล้วก็
อืม อืม
เรื่องของขุมกำลังต่างๆเนี่ยผมก็เชื่อว่ายังไม่ได้แกร่งขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้
ครับ
ในมุมผมอ่ะผมมองว่า คู่แข่งก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าผมห่วงเรามากกว่า
อืม อาห่วงสุขภาพเรามากกว่า
คือถ้าเราพร้อมอ่ะถ้าเราพร้อมอ่ะผมเชื่อว่าเราเจอได้ทุกทีมแหละแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้
อืม
ถ้ามองจากการเตรียมทีมการสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยังเดามันไม่ออกถูกไหม
อืม
ว่าทิศทางของเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยผมว่ามาเลกับเราเจอกันจนเบื่อแล้วอ่ะ
อืม อืม
เจอกันจนแบบโอ้โหตาย
อืม
เพราะงั้นผมเลยมองว่าวันนี้ลุ้นชนะได้คุณทศแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะยากแหละในมุมของเราอ่ะเพราะว่า
อา อา อาจจะเหนื่อยหน่อย
นัดแรกด้วยความลงตัวต่างๆด้วยใช่ไหมมาโน่เองก็อ่ะเอาตรงถ้าพูดแบบ
อืม ครับ ครับ
ชัดๆเลย มาโน่ก็ยังไม่ได้อุ่นเครื่องทีมชุดนี้เลยนะ
<chuckles> แทบจะยังไม่รู้เลยเออ
ก็เหมือนซูซูกิครับอ่ะคล้ายๆกันเลยแต่เพียงแค่ว่าซูซูกิครับเนี่ยตัวผู้เล่นมันดีกว่ามันเป็นชุดใหญ่
อืม ใช่ๆๆอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจับรวมกันนักบอลเล่นด้วยกันมานาน ก็ส่งไปเล่นลงไปมันก็เอาตัวรอดได้แต่ชุดเนี้ย
อืม อืม
มาโน่คงจะคิดถึงหัวอกโค้ชโย่งแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
ว่าอ๋อคุมทีมแบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้ว
ไม่ได้ซ้อมคุมทีมแบบไม่ได้อุ่นเครื่องมันเป็นยังไงก็น่าจะรู้แล้ววันนี้
อา
ส่วนโค้ชโย่งก็น่าจะ
รอบหน้า รอบหน้าสุเดชบอกพี่โย่งถ้ากินเนื้อย่างก็ชวนมาโน่ด้วยน่าจะคุยกันถูกคอแล้วรอบเนี้ย น่าจะรู้เรื่องโอ้เราเข้าใจนายแล้วโย่งอะไรเงี้ย
ก็ ส่วนโค้ชโย่งช่วงนี้ก็นอนดูทีวีสบายบอกว่าสบาย
<chuckles>